ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยสนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพมั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ท่านกำลังฟังเสียงทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์นะครับ ก็รับหน้าที่พูดคุยกับท่านผู้ฟัง ตามที่ท่าน สนใจ ที่อยากจะรู้อยากจะทราบเรื่องอะไรนะครับ วันนี้ก็มีคำถาม จากแฟนรายการ นะครับ สนใจผักชนิดหนึ่ง ชื่อว่าจิงจูฉ่าย ก็อยากให้ผมคุยให้ฟัง ว่า จิงจูฉ่ายนี่มัน คืออะไร พี่น้องครับ จิงจูฉ่ายนี่นะครับ ฟังชื่อ ก็รู้ ว่า มันมาจากประเทศจีน นะครับ หลายคนบอกเอ๊ะผักอะไรผมไม่เคยกินเลย นะไม่หลายคนเคยกิน <laughs> แต่ว่าเคยกินโดยไม่รู้ตัวครับ เพราะอะไร ผมต้องถามท่านว่า ท่านเคยไหม เคยกินต้มเลือดหมูไหม นะ ไอ้ต้มเลือดหมูเคยสินะก็ไปสั่งตามร้านไปถึงก็เอาต้มเลือดหมู ข้าวเปล่าจานข้าวเปล่าถ้วยนึง นั่นแหละ ถ้าท่านเคยกินต้มเลือดหมูก็แปลว่า ท่านเคยกินจิงจูฉ่ายแล้ว เพราะเขาเอาจิงจูฉ่ายเนี่ย ใส่ ใน ต้มเลือดหมู นะครับก็ว่ากันว่ามันเป็น สิ่งที่เรียกว่ายาเย็น นะมันมีฤทธิ์เย็น คนจีนบอกเจ๊เลี้ยงเจ๊เลี้ยงนะมันมีของเย็นและของร้อน ไม่ใช่อุณหภูมินะคือกินเข้าไปรู้สึกมันเย็นอย่างน้ำใบบัวบกอะไรเงี้ยเราบอกเจ๊เลี้ยงกินเย็น นะหล่อหั่งกล้วยอะไรพวกนี้นะครับ ทีนี้ นอกจากว่ามันจะมีฤทธิ์เย็นแล้วเนี่ย มันจะมีรสขมนิดๆนะแต่ไม่ขมเยอะหรอก และที่สำคัญคือกลิ่น มันช่วย เรื่องกลิ่น หอม นะฮะถ้า ถูกความร้อน กลิ่นก็จะหอมมากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นจิงจูฉ่ายที่รู้จักแต่ว่าคนไทย บ้านเราก็เอามาปรุงอาหารเพื่อที่จะดับกลิ่นคาวต่างๆนะครับหรือบางทีก็เอามาตกแต่ง นะฮะให้ จานอาหารมันสวยสดงดงาม ไอ้ชื่ออื่นมีไหมมีแต่คนไม่ค่อยนิยมเรียกอะนะอย่างไทยๆเราเรียกว่า โกฐจุฬาลัมพา <laughs> มันเรียกยาก และไอ้คำว่าโกฐนี่มันก็ ไม่ค่อยเป็นความรู้สึกคนนะไม่ค่อย ฟังคำว่าโกฐเอ้ยโกฐดีเหรอ มันดูมันยังไงก็ไม่รู้ แล้วก็ไม่ค่อยชอบเรียกกัน โกฐจุฬาลัมพา แต่ฝรั่งเรียก celery นะฮะนี่ เพราะฉะนั้น ผักพวกนี้เนี่ย ก็ ถ้าเป็นชื่อจีนเนี่ยมันชื่อเพราะ ชาย ก็แปลว่าผัก ที่ถ้าแปลตามภาษาแต้จิ๋วนะ ชายแปลว่าผัก จู จูก็ไข่มุก นะแต่ว่าจริงเนี่ยผมไม่รู้แปลว่าอะไรจออิงอจริง จริงจูชาย ก็จะแปลง่ายๆว่าเป็นผักไข่มุก คือเป็นผักที่มีคุณค่าประดุจดังไข่มุก อะไรประมาณนั้น นะครับอ่า นี่ก็เป็น ผักที่มีลักษณะที่เรียกว่าเป็นพุ่มเตี้ย นะครับไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารอะไรหรอก สูงขึ้นมาก็สักประมาณ อ่า สิบห้าถึงสามสิบ เซนติเมตร นะครับ นิดเดียว นะต้นก็ประมาณสักคืบเศษๆ ต้นไม่ใหญ่อะไรตอนนะครับ เราก็จะเห็นว่าขอบใบนั้นมันเป็นแฉก ห้าแฉก นะครับและใบก็จะมีสีเขียว ก็ดูก็คล้ายๆเหมือนผักชีแต่ใบมันใหญ่กว่า นะครับใบมันใหญ่กว่า พอโตเต็มที่เนี่ยมันก็จะแตกกิ่ง แตกออกมาเป็นกอ นะแตกออกมาเป็นกอคล้ายๆใบบัวบก นะรากมีขนาดใหญ่แล้วก็กลิ่นหอม คนก็เอารากมาใช้ประโยชน์ในการปรุงอาหารอีกหลายอย่างมันจัดว่าเป็น พวกพืชสมุนไพร นะครับเราจะปลูกในกระถางก็ได้ จะปลูกลงแปลง ก็ดี นะปลูกง่ายโตเร็ว ขยายพันธุ์ก็ไม่ยาก นะครับแล้วก็เป็นพืชที่ปลูกได้นานต่อเนื่อง ติดต่อกัน นะฮะเหมือนกับพวกชะอมละ คือไม่ต้องเริ่มปลูกใหม่ปลูกแล้วปลูกอีก ไม่ไม่ไม่ต้อง นะครับเพราะฉะนั้น เวลาขยายพันธุ์ก็ ไม่ยากเย็นอะไรเพราะฉะนั้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า คนที่ชอบกินต้มเลือดหมูหรือต้ม เครื่อง เครื่องในไก่อะไรต่ออะไรผัดขิงผัดอะไรเนี่ยเขาก็มักจะเอาจิงจูฉ่ายเนี่ย นะครับใส่เข้าไปด้วย และว่ากันว่า นะเขาจะช่วยปรับสมดุลความดันโลหิต แล้วก็ป้องกัน โรคมะเร็งได้แต่เรื่องมะเร็งนี่จะไป พูดว่ามันเป็นปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งไม่ได้ ทีนี้ก็มีคนถามเยอะว่าเอ๊ะแล้ว มันมันมันชอบที่แบบไหนอะ เวลาปลูกนะ มันชอบที่แบบไหน เอ่อมันจะชอบที่ร่มร่มหน่อย นะที่ร่มร่ม แล้วก็มีความชุ่มชื้น นะ ที่ที่ชุ่มชื้นร่มรื่น นะครับ อากาศถ้าได้เย็นๆก็จะดี เพราะฉะนั้น ถ้าบ้านเราก็ประเภท ต้นฤดูหนาวเหมาะต่อการเจริญเติบโตแต่ว่าฤดูทั่วไป มันก็โตได้ นะครับนี่ก็คือ จิงจูฉ่ายกินแล้ว ย่อยอาหารดีสบายท้องสบายใจ นะครับ อ้าวคราวนี้ หลายท่านบอกว่า เออเวลาปลูกแล้วมัน ขยายพันธุ์ยังไง นะครับก็ตามที่เราทราบแล้วว่าต้นมันเนี่ย เง่ามันใหญ่ นะครับเง่ามันใหญ่ เพราะฉะนั้น เวลาขยายพันธุ์มันก็มีวิธี เราก็จะใช้วิธีขยายพันธุ์โดย แยก แขนง แล้วก็การ ปักชำ นะฮะ โดยส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้น แยกแขนงกับปักชำ แต่ว่าถ้าจะขยายพันธุ์ด้วย เมล็ด ด้วยก็ได้ นะครับ มันก็ แล้วแต่ว่าท่านสะดวก ยังไง อ้าว ลงรายละเอียดนิดหน่อย คือถ้าเราดูจาก ต้นพ่อต้นแม่เนี่ยนะ คือต้นที่มีลักษณะการเจริญเติบโตเต็มที่เนี่ย มันจะมีการแตกแขนงที่โคนต้น นะเราก็เอากรรไกรหรือคัตเตอร์ขนาดใหญ่ๆนะ ตัดแยกแขนงจากโคนต้นออกมานะฮะ ทีนี้ เวลาจะ เจริญเติบโตดีไม่ดีตัดมาง่ายไม่ง่ายดินผสมเนี่ยนะ เนื่องจากว่ามันเป็นพืชที่ชอบชอบชุ่มชุ่มชื้นชื้น เอาไอ้นี่ แกลบเผาอ่ะ ที่เขาเรียกแกลบดำเนี่ยนะ เอามาสักห้าส่วน แล้วเราผสมดินหนึ่งส่วน นะครับ อันนี้มันจะอุ้มน้ำอมน้ำดีแล้วก็ผสมกัน นะจะมี ขุยมะพร้าวอะไรร่วมด้วยก็ไม่เป็นไร เสร็จแล้วแขนงที่เราตัดมาเนี่ย เราก็เอามาปักลงดิน นะฮะเราก็ใช้ตะเกียบนำซะหน่อยเจาะ ร่อง แล้วเราก็เอาแขนงเนี่ยเสียบลงไป ให้ลึกสัก สองสาม เซน นะฮะ แล้วก็เอาจิงจูฉ่ายเสียบตามกด ดินรอบๆให้แน่นแล้วก็สเปรย์น้ำให้ชุ่มชื้น ทีนี้ปกติ เวลาตอนที่เราปลูกใหม่ๆเนี่ย นะครับมันก็จะมีเหี่ยว ไม่ต้องไปตกใจ อันนี้เพราะว่ามันยังดูดน้ำอาหารไม่สะดวก ก็จะเป็นอยู่สักอาทิตย์หนึ่ง จากนั้นอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์แขนงจะเริ่มฟื้นตัวตามธรรมชาติ เราก็หมั่นให้น้ำ แล้วก็อย่าไปตั้งที่แดดแรงนะ คือพวกผักอย่างจิงจูฉ่ายเนี่ยมัน มันไม่ชอบแดดตรง เพราะฉะนั้นเวลาปลูกเนี่ยเอาตาข่ายพรางแสง มาขึง นะถ้าปลูกเป็นการค้านะ ขึงสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันจะชอบ แดดรำไร นะฮะและดินน้ำชุ่มๆ ถ้าไปโดนแดดตรงเนี่ยบางทีใบไหม้ แล้วก็จะมีอาการเหี่ยวเฉา นะครับ ปลูกไปเรื่อย ผ่านไปสักประมาณ สองเดือน หรือเดือนครึ่ง เก็บได้แล้วครับ นะ เดือนครึ่งแขนงจิงจูฉ่ายที่ แยก ปลูกใหม่ก็จะเริ่มกลายเป็นต้นพ่อต้นแม่ แล้วก็พร้อมที่จะมีแขนงใหม่เกิดขึ้นไปอีก พร้อมที่จะขยายพันธุ์ต่อไป หรือ ช่วงสักเดือนครึ่งสองเดือน เราก็ตัด เอาใบยอดไป รับประทานได้ นี่นะครับ คราวนี้ อีกวิธีหนึ่งคือการตัดกิ่ง แล้วก็ปักชำ ก็เหมือนกันครับ เราก็เตรียมดิน เอาแกลบ มาผสม นะจะเป็นแกลบดิบ แกลบดำ แล้วก็ดินร่วน แล้วก็จะมีปุ๋ยหมัก อะไรต่ออะไรผสมเข้าไปด้วย ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก อย่างละหนึ่งส่วน เสร็จแล้วก็เอาต้น พ่อแม่พันธุ์ ที่โตเต็มที่ นะฮะมีกิ่งก้านแตกออกมาจำนวนมากแล้ว เราก็พร้อมที่จะไปตัดเอามาเพื่อปักชำได้โดย ควรจะเลือก กิ่งที่มีขนาดใหญ่ นะไม่ใช่กิ่งที่เป็นก้านใบ นะครับมีตาอ่อนหรือมีข้อ มีข้อใบ ก็ให้ใช้กรรไกรเนี่ย หรือคัตเตอร์ขนาดใหญ่ตัด บริเวณ เหนือขึ้นมาเล็กน้อยประมาณ หนึ่งถึงสอง เซน นะฮะ ต้นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เหลือก็ปล่อยทิ้งไว้ เดี๋ยวมันก็แตกออกมาใหม่ นะเราก็เอากิ่งที่ตัดออกมาเนี่ยนะครับ วัด จากปลายส่วนที่ตัดขึ้นมา ทางยอดประมาณสักสิบเซน ใช้กรรไกรตัดเหนือข้อเล็กน้อย นะครับซึ่งเป็นส่วนที่จะแตกใบอ่อนออกมา แล้วเราก็ลิดใบอ่อนที่โคน นะครับ คือส่วนที่เราจะปักลงดินให้เหลือเฉพาะส่วนปลายยอด นะครับ แล้ว เราก็เอาตะเกียบนำ แล้วก็ตัดกิ่งให้เป็นปากฉลาม นะ ปักลงไปในดิน นะครับ ก็ไม่นาน ปกติเราก็จะใช้เวลาสัก ประมาณ สองสาม อาทิตย์ ก็จะเริ่ม แตกกิ่งแขนงออกมาแล้ว นะครับ แล้วก็เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่ง ไอ้จิงจูฉ่ายที่เราปักชำนี่ ก็จะเจริญเติบโต เต็มที่ พร้อมที่จะไปขยายพันธุ์ แล้วก็ ปลูกใหม่ ต่อไปได้เรื่อยๆ อ้าวฟังแล้วสนใจ ลงมือทำ ถ้าเผื่อว่ามีอยู่แล้วแต่ยังไม่เคยขยายก็ขยายเสีย ส่วนใครยังไม่มี ก็ต้องไปหาซื้อ ต้นจิงจูฉ่าย จากผู้ที่เขาจำหน่ายขายค้าเสร็จแล้วก็เอามาปลูก นะครับรอเวลาตามนี้ พี่น้องครับ ผักกินใบ นะเป็นพืชผักที่ ทำเงิน ได้เร็ว มีคนถามผมอยู่เสมอ บอกว่า อาจารย์ ถ้าเราเป็นนักเกษตรมือใหม่ เราควรจะเริ่มต้น ปลูกอะไรเป็นการค้า ผมบอกว่าถ้าคุณอยากได้เงินเร็ว ได้เงินบ่อย นะ อย่างนี้ก็ต้องปลูกผัก แต่ถ้าคุณปลูกผัก คุณต้องขยัน คุณจะปลูกทิ้งปลูกขว้างปลูกแล้วปล่อย รอเวลาไม่ได้หรอก ทุกเช้าทุกเย็นคุณต้องดูแล โดยเฉพาะน้ำต้องถึง นะฮะเพราะฉะนั้นจะปลูกอะไรเริ่มต้นรู้จักธรรมชาติก่อนแล้วเวลาปลูกผัก อย่าไปปลูกผักยาก ให้ปลูก ผักกินใบครับ ผักบุ้งกวางตุ้งผักชีผักคะน้า นะแล้วก็ อย่างเซเลอรี่เนี่ยหรือว่าจิงจูฉ่ายเนี่ย นะครับ เพราะฉะนั้นพอมันแตกใบมีใบมาเนี่ย เห็นไหมเดือนครึ่ง ได้เงินแล้ว เดือนครึ่งก็สี่สิบห้าวัน เอาเร็วกว่านั้น ผักบุ้งจีน สิบห้าถึงยี่สิบวัน ได้เงินแล้ว ถ้าปลูกไว้กินเอง ไม่ต้องถอนต้น นะครับ ตัดตรงโคน แล้วเดี๋ยวแตกใหม่ แต่ถ้าปลูกขายเขาต้องให้เห็นรากขาวๆสวยๆด้วยอย่างนั้นต้องถอน สิบห้าถึงสามสิบ วันได้ กรณีปลูกผักบุ้งจีน ก็มี โรคอย่างเดียวที่ต้องระวัง คืออย่าปลูกซ้ำที่บ่อย ก็คือโรคราสนิมขาวหรือว่า white rust นะครับแต่อย่างพวก จิงจูฉ่ายนี่ก็อาจจะมี นะสารมี โรคเชื้อราใบจุดอยู่บ้าง นะเพราะฉะนั้นถ้าดินปลอดโรคปลอดเชื้อจะปลูกพืชผักเวลาเตรียมดินเราก็ขุดดินตากดิน นะฮะ ถ้าพื้นที่ลุ่ม ถ้าปลูกเป็นการค้าเยอะ เราไขน้ำท่วมแปลงสักหน่อย ทิ้งไว้สัก สิบห้าวันสามสิบวันก็ดี แต่ถ้าทั่วไปแล้วก็ใช้แสงแดด นะตากดินไว้ เจ็ดถึงสิบห้า วัน แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์นี่ต้องเยอะครับ เพราะว่ากรณีปลูกพืชผักนั้นต้องการดินที่ ร่วนซุย เทียบกับการปลูกพืชไร่ข้าวโพดอ้อยเนี่ยไอ้นั้นเตรียมดินหยาบๆได้ แต่ถ้าปลูกพืชผัก การเตรียมดินต้องละเอียด แต่ปลูกพืชผักเนี่ยมันดีอย่างว่า มันไม่จำเป็นต้องปลูกลงแปลงเสมอไป คุณตั้งโต๊ะขึ้นมาก็ได้ถ้าพื้นเป็นซีเมนต์ คุณก็ทำโต๊ะขึ้นมา ทำขอบขึ้นมาสักหน่อย นะครับแล้วก็ เอาดินผสมใส่ลงไปหรือถ้าอย่างปลูกอย่างจิงจูฉ่ายนี่ ผมว่าเอากระถางทรงสูงนิดหนึ่ง ก็ อาจจะเป็นการดี พี่น้องครับ ท่านเชื่อผมไหมว่า ตึกหลังใหญ่ๆ ที่จังหวัดนครปฐมในอดีตเนี่ย สร้างมาเพราะผักชีนะ เขาไม่ได้เอาผักชีมาสร้างตึกนะ แต่เขาปลูกผักชี แล้ว สามารถที่จะ เอาเงินเนี่ย มาสร้างตึกได้ บางคนบอกผักชีต้นเล็กๆนะเอาท่านไปดูดิ มีอะไรไม่ต้องใส่ผักชีบ้าง ที่เขาบอกผักชีโรยหน้า เห็นไหมแล้วเขาก็เอามาเปรียบเทียบ ว่าเวลาคนทำงาน <coughs> บางทีเนื้อในไม่สวยอะไรหรอก นะบอกไอ้นี่ทำงานแบบผักชีโรยหน้า คือเอาผักชีมาตกแต่งจานแล้วมันก็สวยงามดี เวลาท่านไปกิน ไอ้ขนม ที่เขาทำอย่างผมเดี๋ยวนี้ก็ชอบกินเพราะว่ามันเคี้ยวง่ายกลืนง่าย เขาเกลียบปากหม้อ เห็นไหมเขาเกลียบปากหม้อ เสร็จแล้วก็ต้องมีต้นผักชีมาหน่อย เรื่องนี้ก็มีคนถามผมเหมือนกัน ว่าอาจารย์จะปลูกผักชียังไงให้รวยเพราะว่าไปทราบข่าวมาว่ามีคนก็ปลูกผักชีแล้วรวย นะครับเออเรื่องนี้ท่านต้องติดตาม ตอนต่อไปของผมนะฮะ ในวันพรุ่งนี้ผมจะคุยให้ฟังว่ารวยด้วย ผักชี และ ถ้าไม่รวย เป็นสอโซ่ ก็คือ เป็นสอโซ่ด้วยผักชีมันมีสองคำ รวยหรือสอโซ่ก็แล้วแต่ นะครับพี่น้องครับ อ้าวท่านชอบที่ผมคุยไหม ถ้าชอบช่วยส่งกำลังใจหน่อย กดไลค์กดแชร์ นะนี่เป็นเบื้องต้น และใครยังไม่ได้กดติดตามช่วยกดติดตาม แต่บางคนนั้นโอ้เขาบอกว่าไม่อยากสนับสนุนอาจารย์ อ้าวถ้าอยากสนับสนุนผม ไปฟัง รายการ นะข้อคิดทิดบ้วน แล้วก็คุยกันหลานปู่ ก็จะรู้ว่าวิธีส่งการสนับสนุนมาที่ผมนั้น จะส่งกันมาอย่างไร และผมก็จะตอบแทนน้ำใจท่านด้วยการ มอบหนังสือสี่เล่ม ไปทำสวนเรารักกันสู่ความสำเร็จและพัฒนาอบต.ด้วย อบต.นะครับขอบพระคุณที่ให้เกียรติติดตามรับฟังนะครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี่คือเสียงจากทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์นะครับท่านอยากรู้ผมเป็นใครมาจากไหนก็ติดตาม คลิปเสียง นะทาง BUAN Channel วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะรู้ประวัติผมทั้งหมด นะฮะและอยากจะรู้ว่า ผมทำงานปีนี้ที่ไหนอย่างไรก็ฟังวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ในปีนี้ท่านจะติดตามรายการของผมได้ก็คือว่า รายการทางคลิปเสียงคือฟังแต่เสียงไม่เห็นหน้านะครับท่านก็ติดตามได้วันจันทร์ถึงวันศุกร์รายการทิดบ้วนชวนคุยทาง BUAN Channel นะฮะก็เลือกฟังเอาเลยครับท่านสะดวกเวลาไหน แต่ถ้าเผื่อท่านยัง ฟังวิทยุ เอ เอ็ม เราก็จะมีที่สทรสี่จันทบุรีคลื่นหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีอันนี้ก็พี่น้องอยู่ทางภาคตะวันออกนะฮะ และอีกสถานีหนึ่งนะครับสถานีวิทยุ เอ เอ็ม นะฮะสวพพิษณุโลก นะคลื่นหนึ่งสี่สองสอง เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาอันนี้ก็ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ แต่ถ้าเผื่อท่านต้องการที่จะชมรายการสดและถามปัญหาสดๆกันเลยนะครับก็ขอความกรุณาติดตามได้ทาง รายการคลินิกเกษตรวันจันทร์ครับ สด สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ส่วนวันศุกร์ ก็เป็นรายการสุขกับสหายเกษตร สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีก็รายการแต่ละตอนก็จะเป็นรายการหนึ่งชั่วโมงนะสดทาง Facebook แล้วก็ทาง TikTok นะครับแล้วก็จะนำคลิปนั้นไปลงทาง YouTube ให้ท่านได้ติดตามชมกันต่อไป นะฮะอันนี้ก็ทาง BUAN Channel ส่วนท่านที่พิมพ์ ชื่อช่องว่าอาจารย์บ้วน นะครับก็จะมีรายการทิดบ้วนชวนคุย ที่เราเคยทำในทีวีเราก็นำรายการนั้นมาลงทาง YouTube Facebook นะฮะก็ติดตามรับชมได้ทุกวันเสาร์ นะฮะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะปล่อยคลิปวันเสาร์ ส่วนวันจันทร์ก็จะเป็นรายการข้อคิดทิดบ้วน และวันพุธ ก็จะเป็นรายการคุยกันหลานปู่เป็นรายการส่งเสริมสถาบันครอบครัว นอกจากนั้นก็ยังมีคลิปเก่าๆบ้างและคลิปใหม่ๆในการตอบปัญหาให้กับแฟนๆรายการที่ลงทาง TikTok แล้วก็อีกหลายๆสื่อพี่น้องก็ติดตามนะครับส่วนท่านที่จะติดต่อกับทิดบ้วนบางประมา ใช้ตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์สำหรับคนที่ยังถนัดเขียนจดหมายอยู่นะฮะ แต่ถ้าเผื่อท่านใช้ทางไลน์สะดวกที่สุด อย่าฝากคำถามไว้ใน inbox นะครับ เราไม่มี ที่จะโอกาสไปดูได้ขนาดนั้นก็ ฝากมาที่ แอท บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ ต้องเติม แอท ด้วยนะฮะ แอท บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร